พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง
พระเจ้าทรงสุดยอด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรม พระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้พระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะมาศึกษาร่วมกันก็มีแง่มุมที่น่าสนใจให้เราได้ลองคิดพิจารณาใคร่ครวญด้วยกันนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็คือดาวิดได้วางแผนในการเคลื่อนย้ายหีบพระสัญญาของพระเจ้านั้นให้กลับมายังเยรูซาเล็มนะครับมาตั้งที่เยรูซาเล็มแต่ในระหว่างทางนั้นคนที่ชื่ออุตซานะครับเป็นคนที่คอยดูแลประคับประคองหีบพระสัญญาของพระเจ้าเห็นว่าหีบของพระเจ้ากำลังจะหล่นลงมาในขณะที่เกวียนเกิดสะดุดนะครับแต่ว่าพระเจ้าได้ทรงแสดงพระพิโรธของพระเจ้าพุ่งใส่อุตซาจนทำให้อุตซาเสียชีวิตนะครับ บางทีเรามองแล้วเหมือนกับว่าทำไมพระเจ้าไม่เว้นสักคนหนึ่งล่ะเพราะว่าคนนี้มีความเจตนาดีมีความตั้งใจดีที่จะปกป้องหีบพระสัญญาของพระเจ้าแต่พระเจ้าก็ไม่ละเว้นทรงสังหารเขาในทันทีทันใดนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เราไม่อาจที่จะเข้าใจน้ำพระทัยพระประสงค์ของพระเจ้าได้ทั้งหมดเรารู้เพียงว่าพระเจ้าทรงมีอธิปไตยในพระองค์เองนะครับพระองค์ทรงบริสุทธิ์และทรงศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่ดูแลและจัดการกิจการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้านั้นจำเป็นจะต้องให้เกียรติและยำเกรงพระเจ้าอย่างที่สุดนะครับเหมือนกับว่าทุ่มเททั้งชีวิตที่จะถวายเกียรติให้เกียรติแก่พระยาเวห์ในกิจการงานทุกอย่างนะครับก็เป็นบทเรียนเตือนสติเราทั้งหลายให้ระมัดระวังในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าอย่ารับใช้พระเจ้าแบบเหยาะๆแยะๆแบบเล่นๆยังไงก็ได้ไม่ให้ความสำคัญกับพันธกิจของพระเจ้ากับงานรับใช้ที่เราได้อุทิศตัวในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้านะครับดังนั้นนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นบทเรียนสะท้อนเตือนใจเราทั้งหลายว่าถ้าเราทุ่มเท รับใช้พระเจ้านั้นต้องกระทำสุดชีวิตแม้จะต้องสิ้นชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตเราก็ต้องทำเพื่อถวายเกียรติและแสดงความยำเกรงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าในทุกมิติของชีวิตในการรับใช้พระเจ้าของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับและสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับจะอยู่ในพระธรรมสองซามูเอลบทที่หกนะครับ ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังกันในตอนนี้เลยครับ สองซามูเอลบทที่หกข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบสาม มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ดาวิดทรงนำหีบพันธสัญญามาเยรูซาเล็ม ดาวิดทรงรวบรวมทหารทั้งปวงในอิสราเอลที่ถูกคัดแล้วอีกครั้งหนึ่งได้ สามหมื่น คน และดาวิดก็ทรงลุกขึ้นไปกับประชาชนทั้งสิ้นที่อยู่กับพระองค์จากบาอาเลยูดาเพื่อนำหีบของพระเจ้าขึ้นมาจากที่นั่น ซึ่งเรียกตามพระนามคือพระนามของพระยาเวห์จอมทัพ ผู้ประทับเหนือพวกเครูบ และพวกเขาก็เอาเกวียนใหม่บรรทุกหีบของพระเจ้าและนำออกมาจากบ้านของอาบีนาดับซึ่งอยู่บนเนินเขา และอุสซากับอาหิโยพวกบุตรของอาบีนาดับก็ขับเกวียนใหม่เล่มนั้น และบรรทุกหีบของพระเจ้า นำจากบ้านของอาบีนาดับซึ่งอยู่บนเนินเขาและอาหิโยเดินหน้าหีบ ดาวิดกับพงศ์พันธุ์ทั้งสิ้นของอิสราเอลก็ร่าเริงกันเต็มที่อยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ด้วยเครื่องดนตรีและด้วยพิณเขาคู่และพิณใหญ่รัมมนากรับและฉาบ และเมื่อมาถึงลานนวดข้าวของนาโคน อุตซาก็เหยียดมือออกจับหีบของพระเจ้าไว้เพราะโคสะดุด และพระพิโรธของพระยาเวห์ก็พุ่งขึ้นต่ออุตซา และพระเจ้าทรงประหารเขาที่นั่นเพราะความผิดของเขา เขาจึงตายข้างหีบของพระเจ้า และดาวิดก็กริ้วเพราะพระยาเวห์ทรงทลายด้วยการทำลายอุตซา จึงเรียกที่ตรงนั้นว่าเปเรศอุตซาจนถึงทุกวันนี้ ในวันนั้นดาวิดก็ทรงกลัวพระยาเวห์และตรัสว่า หีบของพระยาเวห์จะมาถึงข้าได้อย่างไร ดังนั้นดาวิดจึงไม่ทรงยอมนำหีบของพระยาเวห์เข้าไปในนครดาวิดให้อยู่กับตนแต่ดาวิดทรงให้เลี้ยวไปที่บ้านของโอเบดเอโดมชาวกัด หีบของพระยาเวห์ก็อยู่ที่บ้านของโอเบดเอโดมชาวกัดสามเดือน และพระยาเวห์ทรงอวยพรโอเบดเอโดมและครอบครัวของเขาทุกคน มีคนไปกราบทูลกษัตริย์ดาวิดว่าพระยาเวห์ทรงอวยพรครอบครัวของโอเบดเอโดมและทุกสิ่งที่เป็นของเขาเนื่องด้วยหีบของพระเจ้า ดังนั้นดาวิดจึงเสด็จขึ้นไปนำหีบของพระเจ้าจากบ้านของโอเบดเอโดมถึงนครดาวิดด้วยความชื่นชมยินดี และเมื่อผู้หามหีบของพระยาเวห์เดินไปได้หกก้าวดาวิดก็ทรงถวายโคตัวหนึ่งกับลูกโคอ้วนตัวหนึ่ง และดาวิดก็ทรงเต้นรำเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ด้วยสุดกำลังของพระองค์และดาวิดทรงสวมเอโฟดผ้าป่านอยู่ ดังนั้นดาวิดและพงศ์พันธุ์ทั้งสิ้นของอิสราเอล นำหีบของพระยาเวห์ขึ้นมาด้วยเสียงโห่ร้องและด้วยเสียงเป่าเขาสัตว์ ขณะเมื่อหีบของพระยาเวห์เข้ามาถึงนครดาวิด มีคาลราชธิดาของซาอูลก็มองออกที่ช่องหน้าต่างเห็นพระราชาดาวิดทรงกระโดดและเต้นรำเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์นางก็ดูหมิ่นดาวิดในใจ พวกเขานำหีบของพระยาเวห์เข้ามาตั้งไว้ในที่กำหนด ตรงกลางเต็นท์ซึ่งดาวิดทรงตั้งไว้ และดาวิดก็ทรงถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสันติบูชาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ และเมื่อดาวิดทรงเสร็จสิ้นการถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสันติบูชาแล้วพระองค์ก็ทรงอวยพรประชาชนในพระนามของพระยาเวห์จอมทัพ และแจกขนมปังคนละแผ่นเนื้อคนละก้อนและขนมลูกเกดคนละแผ่นแก่ประชาชนทั้งปวงคือประชาชนอิสราเอลทั้งหมดทั้งชายและหญิงแล้วประชาชนทั้งปวงต่างก็กลับไปยังบ้านของตน และดาวิดก็ทรงกลับไปอวยพรแก่ราชวงศ์ของพระองค์ แต่มีคาลราชธิดาของซาอูลออกมาพบดาวิดและทูลว่า วันนี้พระราชาแห่งอิสราเอลได้เกียรติยศหนักหนาทีเดียวนะเพคะ ทรงถอดฉลองพระองค์วันนี้ต่อหน้าพวกสาวใช้ของเหล่าข้าราชการของฝ่าพระบาทอย่างกับไพร่คนหนึ่งแก้ผ้าไร้ยางอาย และดาวิดตรัสตอบมีคาลว่า เป็นสิ่งที่ทำเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ผู้ทรงเลือกเราไว้แทนเสด็จพ่อของเจ้า และแทนราชวงศ์ทั้งสิ้นของพระองค์เพื่อทรงแต่งตั้งให้เราเป็นผู้นำเหนือประชากรของพระยาเวห์เหนืออิสราเอลเราจึงเริงโลดเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ เราจะยอมถูกดูหมิ่นยิ่งกว่านี้และเราจะเป็นคนต่ำต้อยในสายตาเราแต่พวกสาวใช้ที่เจ้าพูดถึงนั้นสำหรับพวกเขา เราจะเป็นผู้ที่ได้รับเกียรติและมีคาลราชธิดาของซาอูลก็ไม่มีบุตรจนถึงวันสิ้นชีพ จบพระธรรมสองซามูเอลบทที่หก ข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบสาม คุณผู้ฟังครับจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้นะครับ เราเห็นการกลับมาของหีบพันธสัญญาของพระเจ้า เพราะว่านับเป็นเวลาผ่านไปประมาณร้อยปีที่หีบพระสัญญาของพระเจ้านั้นต้องแยกจากพระพลาของพระเจ้าไป หลังจากถูกชาวฟิลิสเตียยึดไปที่อาเฟกแล้ว หีบนี้ก็อยู่ในดินแดนฟิลิสเตียเป็นเวลาเจ็ดเดือนต่อมาชาวฟิลิสเตียส่งกลับมาก็อยู่ในเมืองเบธเชเมศอยู่ระยะหนึ่งต่อจากนั้นก็มาอยู่ในคีรียาตเยอาริมตลอดมา เวลานี้หลังจากที่ดาวิดตีเมืองเยรูซาเล็มได้แล้วซึ่งได้กล่าวมาแล้วว่าเป็นที่ที่เป็นศูนย์กลางของระหว่างอาณาจักรตอนเหนือและตอนใต้ ท่านจึงใช้ตั้งเป็นเมืองหลวงของประเทศ ส่วนที่เหลือเพียงอย่างเดียวนั้นก็คือการนำเอาหีบพันธสัญญาของพระเจ้ากลับมาตั้งไว้ในพระพลาของพระเจ้า ซึ่งท่านคิดจะสร้างขึ้นไว้บนภูเขาสิโยนและประกาศให้เยรูซาเล็มเป็นศูนย์กลางทางศาสนาของประชาชนด้วยนะครับ เราเห็นว่ากษัตริย์ดาวิดนั้นได้ขึ้นไปกับคนของพระองค์ สามหมื่น คนที่บาอาเลยูดาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคีรียาตเยอาริมนะครับเพื่อที่จะนำหีบพันธสัญญาของพระเจ้าจากบ้านของอาบีนาดับที่ดูแลรักษาหีบนี้อยู่นะครับหีบของพระเจ้าเป็นที่ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยท่ามกลางประชากรของพระองค์ ดังนั้นจะต้องกระทำกันอย่างมีความยำเกรงพระเจ้า แม้ว่าในการขนย้ายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนั้นมีกฎบังคับไว้ว่าจะต้องเป็นชาวเลวีและจะต้องแบกโดยใช้คานหามที่สอดเข้าไปในห่วงทองคำที่ทำไว้แบกใส่บ่าไป ชาวเลวีจะแตะต้องหีบนี้ไม่ได้หรือแม้แต่จะมองดูก็ตามเพราะความบริสุทธิ์ของพระเจ้า เราไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดดาวิดจึงมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปเสียทั้งหมดแต่ท่านและอุสซากับอาหิโยบุตรทั้งสองของอาบีนาดับได้นำหีบของพระเจ้าใส่เกวียนแล้วเดินทางไปพร้อมกับนักดนตรีที่ร้องรำทำเพลงไปอย่างใหญ่โตมโหฬาร มุ่งสู่กรุงเยรูซาเล็ม การใช้เครื่องดนตรีในการนมัสการของชนชาติอิสราเอลนั้นเป็นที่รู้จักกันดีดังที่เราคุ้นเคยกันนะครับในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้อธิบายเอาไว้กล่าวถึงเครื่องดนตรีชนิดต่างๆซึ่งส่วนมากก็ใช้ในโอกาสครั้งนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ด้วยระยะทางที่ยาวและขรุขระเต็มไปด้วยก้อนหินและก้อนกรวดเมื่อไปถึงที่แห่งหนึ่งซึ่งบันทึกว่าเป็นลานนวดข้าวของนาโคนหรือบางทีอาจจะเรียกว่านิโคน วัวที่ลากเกวียนนั้นไปก็สะดุดทำให้หีบพระสัญญาอาจจะถูกเหวี่ยงตกลงมาได้ โดยสัญชาตญาณนะครับอุตสาที่เฝ้าอยู่ก็ยื่นมือออกประคองหีบไว้เพื่อไม่ให้ตก การกระทำดังกล่าวเป็นการไม่บังควรและทำให้เขาถึงแก่ชีวิต การที่พระเจ้าทรงสำแดงการลงโทษจะต้องพิจารณากันท่ามกลางความบริสุทธิ์ที่สุดของพระเจ้าซึ่งผู้ที่กระทำกิจของพระองค์นั้นจะต้องทำอย่างมีความยำเกรงและบริสุทธิ์ด้วยนะครับเมื่อพระเจ้าทรงพุ่งพระพิโรธของพระองค์ใส่อุสซา ดาวิดจึงตั้งชื่อสถานที่แห่งนั้นว่าเปเรศอุสซา แปลว่าทลายออกมาเหนืออุสซา ซึ่งดาวิดก็ได้รับบทเรียนของตนในเรื่องนี้ด้วยนะครับ แต่ท่านก็ยังไม่พร้อมที่จะเคลื่อนย้ายหีบของพระเจ้าอีกต่อไป จนกว่าพระเจ้าจะทรงบัญชา ดังนั้นหีบพันธสัญญาของพระเจ้าจึงยังคงอยู่ในที่แห่งนั้นต่อไปอีกเป็นเวลาสามเดือนในบ้านของโอเบดเอโดมชาวกัด และในที่สุดนะครับพิธีเชิญหีบพระสัญญาของพระเจ้าเข้าเมืองก็เริ่มต้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ดาวิดได้ให้เป็นไปตามกฎเกณฑ์และเงื่อนไขของการขนย้ายทุกประการ ในขณะที่หีบกำลังเคลื่อนไป ดาวิดก็ถวายเครื่องบูชาไปและแต่งกายด้วยเครื่องแต่งกายอย่างปุโรหิตนะครับและร้องรำทำเพลงไปด้วยความชื่นชมยินดีพร้อมกับชาวอิสราเอลทั้งมวล มีการเป่าแตรในที่นี้ด้วยรวมทั้งเครื่องดนตรีอื่นๆนะครับ ดาวิดเองเนี่ยไม่ใช่ลูกใช่หลานของอาโรนและตามปกติแล้วไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นปุโรหิต แต่เพราะท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ และยิ่งกว่านั้นในฐานะที่เป็นผู้หนึ่งที่เป็นต้นตระกูลของพระเมสสิยาที่จะเสด็จมาผู้ซึ่งจะเป็นทั้งกษัตริย์และปุโรหิตและผู้เผยพระวจนะ ดังนั้นดาวิดจึงทำหน้าที่นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ และแล้วในที่สุดขบวนแห่หีบแห่งพระสัญญาก็มาถึงตัวเมืองเยรูซาเล็มนะครับ มีคานธิดาของซาอูลที่เป็นภรรยาคนแรกของดาวิดเห็นกษัตริย์ดาวิดสามีของตนร้องรำทำเพลงอย่างเริงโลดถวายพระเจ้าท่ามกลางฝูงชนนางจึงเกิดความละอายและต่อมาก็มาตำหนิดาวิด ดาวิดยืนยันการกระทำของตนว่าไม่ได้ทำผิดแต่ประการใด ดาวิดจึงไม่ได้เข้าหานางอีกเลยและนางก็ไม่มีบุตรตลอดชีวิตของนาง การที่นางมีคารขัดแย้งกับความกระตือรือร้นของสามีในการรับใช้พระเจ้านั้นนางถือว่าท่านไม่มีค่าอะไรมากกว่าการไปแสดงจำอวดอวดชาวบ้านซึ่งเป็นการกล่าวร้ายที่ทำให้ดาวิดเสียใจมาก ในที่สุดหีบพันธสัญญาของพระเจ้าก็มาประดิษฐานอยู่ในพระพลาของพระเจ้าตามที่ดาวิดได้ทรงจัดเตรียมไว้ และกษัตริย์ดาวิดก็ถวายเครื่องบูชาต่างๆแด่พระเจ้า รวมทั้งแจกจ่ายอาหารต่างๆนานาแก่ประชาชนที่มาร่วมพิธีอย่างถ้วนหน้า คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่ได้อธิบายสรุปเพิ่มเติมในพระธรรมสองซามูเอลบทที่หกเอาไว้มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งได้มีใจความว่า เราเพิ่งได้เห็นพระเจ้าแห่งการทะลุทะลวงทรงต่อสู้กับชาวฟิลิสเตียในบทที่ห้ามาแล้ว และทำให้พวกเขาต้องแหลกรานไป สำหรับพระธรรมของพระเจ้าในวันนี้ เราได้เห็นพระราชอำนาจและการพิพากษาของพระเจ้าที่ทรงสำแดงออกในวิธีที่แตกต่างออกไป ผู้อ่านในยุคใหม่อย่างเราอาจจะไม่เข้าใจเรื่องราวของพระพิโรธที่พระเจ้าทรงแสดงต่ออุสซา อุสซาน่าจะปล่อยให้หีบตกโคลนไปเลยจะดีกว่าไหม แต่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ดาวิดหัวเสียอย่างมากเช่นกัน เพราะเขาทั้งโกรธและเกรงกลัวพระเจ้า เรื่องนี้เตือนสติเราว่า เราต้องเกรงกลัวพระเจ้าเพราะพระองค์บริสุทธิ์ การที่เรายืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระองค์ได้ก็เพราะเรามีพระเยซูผู้ทรงเป็นผู้เดียวที่ทำให้เราสามารถเข้าใกล้พระเจ้าได้ คุณผู้ฟังครับเราสัมผัสได้ถึงความสุขของดาวิด เวลาที่พระองค์นำหีบพันธสัญญากลับมายังเยรูซาเล็ม นี่เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการนมัสการที่ได้ถูกทิ้งร้างไป ซึ่งกลับมานมัสการอีกครั้งด้วยใจจริงและเปี่ยมล้นไปด้วยความสุข และเป็นเรื่องน่าเศร้าอย่างยิ่งที่ได้เห็นมีคาลภรรยาของดาวิดซึ่งถูกขีดเส้นใต้ย้ำว่าเป็นลูกสาวของกษัตริย์ซาอูล ดูหมิ่นพระองค์ในเรื่องนี้ ดาวิดกลับบ้านเพื่อจะอวยพรครอบครัวของพระองค์ แต่มีคาลกลับรับไม่ได้ มีคาลเป็นเครื่องเตือนสติเราทุกคนที่อาจจะผิดพลาดโดยการไปดูหมิ่นการนมัสการด้วยใจจริงของพี่น้องคนอื่นก็เป็นได้ แม้ว่ามีคาลอยู่ใกล้กับที่ประทับของพระเจ้าแต่ใจของเธอช่างอยู่ห่างไกลจากพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เหลือเกิน คุณผู้ฟังครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดไม่ว่าจะด้วยวิถีทางใด จงตอบสนองต่อความบริสุทธิ์ของพระเจ้าด้วยการนมัสการอย่างสุดจิตสุดใจอย่างเปี่ยมล้นด้วยความสุขเหมือนที่กษัตริย์ดาวิดได้ทรงกระทำนะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
พระคริสต์เข้ามาในโลกเมื่อสองพันปี มาทำการดี มาพลีชีวิตเพื่อไทย ให้กับมนุษย์ผู้เชื่อและผู้วางใจ หลุดพ้นบาปได้ต้องเชื่อพระคริสต์บุตรา พระคริสต์เข้ามา ตามหาพ่อรักห่วงใย ลูกแก่ทั้งหลายอยู่ในแผ่นดินทั่วลา ให้กลับคืนถิ่น แผ่นดินสมเด็จบิดา พระองค์จึงมาตามหาพ่อรักห่วงใย อยู่เบื้องขวา ของพระบิดาองค์เจ้า ทรงสอนเราให้ทำตามน้ำพระทัย อย่ารอช้า เดี๋ยวเวลาหมดไป นรกบึงไฟท่านนั้นต้องไปแน่นอน ขอให้ทุกคน สนใจฟังข่าวประเสริฐ พระองค์ให้เปิดประกาศกันอย่างถาวร สิ้นสุดแล้วนะ โลกนี้สิ้นสุดแน่นอน อย่ามัวอาวรณ์ความสุขที่ไม่จีรัง อยู่เบื้องขวา ของพระบิดาองค์เจ้า ทรงสอนเราให้ทำตามน้ำพระทัย อย่ารอช้า เดี๋ยวเวลาหมดไป นรกบึงไฟท่านนั้นต้องไปแน่นอน ขอให้ทุกคน สนใจฟังข่าวประเสริฐ ร้องให้เปิดประกาศกันอย่างถาวร สิ้นสุดแล้วนะ โลกนี้สิ้นสุดแน่นอน อย่ามัวอาวรณ์ความสุขที่ไม่จีรัง